เมื่อวานตอนเย็นหาย ไปเยี่ยมโยมนะ ระยะสุดท้ายแล้วนะ นะ คุณยายเคยมาจำศีลอยู่นี่นะ ลูกหลานก็มาทำบุญอยู่นี่ นะโรงพยาบาล พรหมพิรามเมื่อวาน น่าจะ น่าจะไปแล้วนะป่านนี้นะ ไปสู่ปรโลกนะ สำนวนบาลีใช้คำอย่างนั้น นะปรโลกว่าโลกอื่น ที่ไม่ใช่โลกมนุษย์นะ ยายนี่ทุกข์ทรมานจากอาการปวด นะมานานมากนะ หลายน่าจะเป็นสิบปีแล้วนะติดเตียงอยู่ นะแล้วก็มีอาการจิตเวชร่วมด้วยนะ แล้วก็ทรมานทั้งผู้ป่วยทรมานทั้งคนดูแลนะลูกหลาน เมื่อวานตอน เห็นว่าตอนเช้ามืดมีอาการ ชักนะ กระตุกนะ แล้วก็ ไม่รับอาหารอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ มีอาการหาอากาศหายใจนะแปลว่าอวัยวะภายในไม่ไหวแล้ว นะพอมาโรงพยาบาลจริงๆกลายมาตรวจพบเซลล์มะเร็ง ที่ลุกลามไปแล้วด้วยนะโอ้เยอะแยะไปหมดนะ นะ เรียกว่าเกิดมาชาติหนึ่งนี่คุ้มเลยนะเอาทุกโรค มาทุกโรคนะ เลยบอกลูกหลานนะว่า ควรจะดีใจกับยายด้วยซ้ำไปถ้าจะต้องจากโลกนี้ไปเนี่ยนะ นะไม่ใช่เรื่องที่ควรจะต้องมาร้องห่มร้องไห้นะ เสียใจอะไรทั้งสิ้นนะนะเพราะว่าแกก็ทรมานมานานแล้วนะเราดูแลกันอยู่ก็ เห็นถึงความทุกข์ทรมานนี้นะ นะ บางทีเราก็ห่วงชีวิตกันเนาะ กลัวจะตายกลัวจะเป็นโน่นกลัวจะเป็นนี่นะ กลัวให้ตายยังไงมันก็เป็นอยู่นั่นแหละนะ ตอนเป็นเด็กๆเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาววัยทำงานก็ไม่คิดว่าจะตาย นะไม่คิดว่าจะต้องเป็นอะไรนะสนุกสนานเพลิดเพลิน กับการใช้ชีวิตนะ ดีใจมั่งเสียใจมั่งอย่างนั้นนะ ประสบกับอารมณ์ที่น่าพอใจก็ดีใจกันไปนะ ประสบกับอารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจก็ทุกข์ร้อนวุ่นวาย นะ แต่พอเจอความทุกข์ขั้นสุดยอดจริงๆก็คือความป่วยความตายอย่างนี้นะ เอาเข้าจริงบางทีดีใจด้วยซ้ำไปที่จะตายนี่นะ ที่มีอาการอยากตายอย่างนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตนะ นะ เพราะฉะนั้นก็ เวลาไปเยี่ยมโยม กลับมาทีไรก็จะรู้สึกถึงความ นะสังเวชนะ ความตื่นตัวตื่นรู้อยู่ภายในโอ้ชีวิตเราก็จะอย่างนี้แหละอนาคตอัน น่าจะอันใกล้ด้วยซ้ำไป นะ พออายุก็มากแล้วเนี่ยนะ กลัวขนาดไหนก็ตายดิเห็นบางคนแหมคลีนเหลือเกินไอ้นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ นะ คลีนให้ตายขนาดไหนก็ตายอยู่ดีนะ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ศึกษาเรียนรู้จากชีวิตนะ ของคนรอบข้างเราที่ทั้งรักทั้งชัง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยล้วนแล้วแต่ประสบชะตากรรมอย่างเดียวกันทั้งนั้นนะ เกลียดขนาดไหนก็วันหนึ่งก็จากกันรักขนาดไหนวันหนึ่งก็จากกันนะ ชีวิตมีอยู่แค่นี้แหละ นะ ถ้าคิดได้ถ้าตอนนี้นะจะได้ไม่เสียเวลาไปเกลียดใครนะ ไปอาฆาตพยาบาทไป ตัดสินใครเขาอยู่อย่างเงี้ยนะ นะส่วนมากชอบเป็นอย่างนั้น ขยันตัดสินชาวบ้านเขานะ นะ ถ้าเราหมั่นสังเกตดูใจตัวเอง เนี่ยอยู่บ่อยๆนะนะรักษาใจตัวเองให้เป็นปกติอยู่นะ คนชนิดนี้ต้องจะเรียกว่าเกิดมาแล้วใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่านะคือไม่ปล่อยให้ชีวิตจมอยู่กองทุกข์ นะ เวลาได้ฟังชีวิตบางคนนะมีความรู้สึก ทำไมต้องเอาชีวิตไปผูกกับคนอื่นเขานักหนาก็ไม่รู้นะ ดูบางคนนะ ผัวคนแรกก็ไม่ได้เรื่อง ผัวคนที่สองก็ไม่ได้เรื่องยังจะไปหาผัวคนที่สามอีกบางทีก็แปลกจริงๆว่าทำไมมันอยู่คนเดียวไม่ไม่ได้หรือไงอย่างนี้นะ จะต้องไปหาความทุกข์อะไรเพิ่มนักหนา นะ ไม่มีเมียก็ทุกข์ใช่ไหม พอมีเมียก็ทุกข์หนักไปกว่าเดิมสิก็ยังอยากจะมีอยู่งั้นนะ นะ พอมีลูกมีหลานก็ดีอกดีใจนะ นะ สปอยกันเต็มที่คาดหวังว่าวันหนึ่งเขาจะมาดูแลเรานะ นะวันหนึ่งก็ตายอย่างเดียวดายเหมือนเดิมนั่นแหละนะต่อให้มีคนมานั่งล้อมอยู่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วนะเมื่อวานไปนั่งดู นะ ลูกหลาน หลายคนอยู่ในห้อง บางคนก็นั่งเล่นโทรศัพท์มั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเออแล้วจะมีประโยชน์อะไรลูกหลานเนี่ยนะ นะไปอย่างเดียวได้อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นถ้าคำนึงถึงเนี้ย เราจะรักษาจิตของตัวเองนะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า นะ เกิดมาเนี่ยมีก้อนทุกข์ติดตัวมาอยู่แล้ว ยังจะปล่อยตัวเองเป็นทุกข์อีกก็ไม่รู้จะเพื่ออะไรนะ เครียดวิตกกังวลกลัวสอบไม่ได้กลัวทำคะแนนไม่ดี นะ เวลาทำงานก็แข่งกับคนอื่นกลัวเขาจะได้หน้าได้ตามากไปกว่าเรา นะกลัวเขาจะรวยกว่าเราอะไรสารพัดทุกข์ปรุงแต่งไป นะทั้งที่จริงแล้วนี่บางทีไม่มีใครเขามาสนใจเราหรอก นะมึงจะดีมึงจะเลวมึงจะ รวยจะจนอะไรเรื่องมึง เพราะชีวิตแต่ละคนก็ต่างทุกข์กันจะตายอยู่แล้วนะแบกกองทุกข์กันไว้แบกก้อนทุกข์เอาไว้อยู่แล้ว ขันธ์หน้านี่เป็นก้อนทุกข์อยู่โดยธรรมชาติ นะ เอาชีวิตเปรียบเทียบคนโน้นคนนี้แล้วก็ทุกข์ คนโน้นเก่งกว่าเรา นะคนนี้ ได้คะแนนดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะประสบความสำเร็จมากกว่าเราอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้อะไรต่างๆนะ นะไอ้ที่แข่งอาจจะตายพอถึงวันหนึ่งป่วยขึ้นมาเนี่ย เลิกแข่งแล้ว ไม่เห็นมีใครไปแข่งคนนั้นมันป่วยมากกว่าเราเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นมีใครไปแข่ง นะ มันสาหัสกว่าเราเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะไปเปรียบเทียบเท่าไหร่ นะ มันแต่ละคนล้วนแล้วแต่ได้รับความยุติธรรมเสมอจากธรรมชาติพวกนี้นะธรรมชาติที่ นะขอให้เกิดสุขบ้างทุกข์บ้างเนี่ยนะ ดีใจมั่งเสียใจมั่ง เสื่อมสลายหายไปจากโลกนี้มั่งแค่นั้นเอง นะ ถ้าคำนึงถึงเรื่องเรื่องพวกนี้ไว้บ้างก็จะ เลิกยุ่งกับชาวบ้านเขานะยุ่งกับใจตัวเองนี่พอแล้วนะทุกข์จะตายอยู่แล้ววันๆเนี่ยนะ นะมีเรื่องให้ปวดหัวมีเรื่องให้ทุกข์ให้เครียดอะไรเยอะแยะ นะเพราะพ่อสังเกตดูตัวเอง นะมันสำรวจตรวจสอบตัวเองอยู่เงี้ยบ่อยๆก็จะทำให้ เราไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใครเขา นะจะยอมรับความเป็นจริงของชีวิตได้ง่ายขึ้นว่าชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะไม่มีใครโชคดีมากไปกว่าเราหรือไม่มีใครโชคร้ายมากไปกว่าเราหรอกนะพอๆกัน นะ อยู่ที่ว่าเราใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าไหมวันๆหนึ่งเนี่ย นะ วุ่นวายอยู่กับเรื่องอะไรนักหนาเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยว เรื่องสนุกสนานเพลิดเพลิน นะ เสียเวลาชีวิตไปเปล่าๆโดยไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะบางที นะ นี่ถ้าเกิดว่า มีสติสัมปชัญญะอยู่บ้างนะก็จะ มีเครื่องเตือนตัวเอง อยู่บ่อยๆนะ ทำไปตามหน้าที่นะที่โลกเขาสมมุติให้ นะขณะเดียวกันก็รู้เท่าทันว่าไอ้ที่ทำอยู่นี่ไม่ได้มีสาระอะไรหนาหรอก นะ แม้กระทั่งวัดประชารัฐอะไรที่บ้านอยู่ตอนนี้เหมือนกัน ไม่ได้มีสาระอะไรหนา วันนี้สะอาดพรุ่งนี้มันก็รกอยู่เหมือนเดิมไงนะ เก็บกันไม่จบไม่สิ้น ทำกันไปอย่างนั้นนะ นะ เดี๋ยวทำไปมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวไปจะได้ไม่ขาดทุน มันทุกข์จังเลยเห็นแล้วก็น่าสงสาร ทุกข์ขนาดนี้จะทำทำไมก็ไม่รู้นะ นะ ไม่ทำก็ทุกข์อีกนะบางคนนะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ทำจะไม่ทุกข์นะไม่ทำก็ทุกข์อีกชีวิตมันว่างเปล่าไม่มีสาระ เนี่ยสาระอสาระมันอยู่ที่ข้างในนี่นะ ศีลสาระสมาธิสาระปัญญาสาระหาเจอมั่งหรือยังเนี่ยนะ นะสาระแปลว่าแก่น นะ นะแก่นสารเนี่ยนะ นะหาแก่นเจอไหมนะ นะ ทำไปทุกไปทำไปสภาพจิตยิ่งเสื่อมโทรมไปเรื่อยๆเนี่ยแปลว่าไม่ได้เรื่องอะไรแล้วนะต่อให้นั่งปฏิบัติธรรมอยู่นี่ก็เถอะ นะ ทำไปก็ฉลาดในการ นะรักษาจิตตัวเองมากขึ้นใช้ชีวิตมากให้ดีขึ้นกว่าเดิมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ นะถ้าอย่างนี้ดี นะ ไม่ต้องอะไรมากเอ๊ะเราทำคนอื่นไม่ทำ เนี่ย คนนี้คัดแยกขยะคนนี้ไม่คัดแยกขยะนะเราก็จะไปทุกข์กับไอ้คนไม่คัดแยกขยะ ไอ้คนไม่คัดแยกก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร <laughs> กูอยากทิ้งกูก็ทิ้ง นะ นะ เป็นอย่างนั้น นะแล้วเราก็ไปนั่งทุกข์กับคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนะ ยุ่งไปหมดนะ นะต่อให้มีคนคัดแยกขยะทั้งหมดมันก็มีเรื่องทุกข์อย่างอื่นอยู่ดีอย่างเงี้ยนะ นะต่อให้คนขยันขันแข็งกันทั้งหมดนี่ก็ทุกข์อยู่ดีอย่างเงี้ยนะ นะถ้าเราไม่เข้าใจก็จะวุ่นวายอยู่งั้นนะ นะ นั่นก็เอาเป็นว่ารักษาใจตัวเองให้มันสบาย นะอย่าปล่อยให้มันจมอยู่กับอกุศลทั้งหลายปรุงแต่งส่วนมากก็ปรุงแต่งไปในอดีตในอนาคต ไปเปรียบเทียบกับคนโน้นคนนี้นะตัวมานะทิฏฐิมันทำงาน นะแต่ว่าไม่เห็น นะเพราะลองสังเกตดู ใจตัวเองอยู่บ่อยๆมันก็จะไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้ต้องวุ่นวายมากมายนักหนาหรอกนะ นะทำหน้าที่กันไปนะ นะถ้าไม่มีหน้าที่ซะเลยชีวิตก็ว่างเปล่านะ นะ ยิ่งถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะก็หนักเข้าไปใหญ่ เพราะนั้นหน้าที่ภายนอกนะก็ทำหน้าที่ของตัวเองมันมีหน้าที่เป็นอะไรนะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นพระเป็นโยม เป็นแม่ชีอะไรก็แล้วแต่นะทำหน้าที่ของตัวเองให้มันถูกแค่นั้นแหละ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หน้าที่ภายในก็คือหน้าที่ที่จะต้อง ดับทุกข์ให้กับตัวเองนะนี่หน้าที่ภายใน นะ พอเข้าจริงแล้วดิ นะเราก็อยู่กับก้อนทุกข์กองทุกข์อยู่แล้วนะ ยังไงต้องจะอยู่เหนือมันนะอย่าไปจมอยู่กับมันแค่นั้นแหละ ต่อให้เป็นคนป่าคนดงอะไรที่ไหนไม่มีงานอะไรต้องทำวันๆออกหาของป่ากินมันก็ทุกข์ ก็มีเรื่องให้ต้องทุกข์อยู่นะตราบใดที่มันมีกายมีใจอยู่เนี่ยนะ นะอันนี้เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้ งั้นเวลาเจอคน ป่วยคนตายขึ้นมาเนี่ยก็ได้ย้อนกลับมาดูตัวเองได้เบรกตัวเอง นะเบรกตัวเองว่าเออกูบ้าอะไรนักหนาวะเนี่ยนี่นะ กูจะอะไรนักหนากับชีวิตนะก็แค่เนี้ยชีวิตนะ นะ มัน ถ้าเราได้ฝึกรู้ฝึกดูตัวเองอย่างนี้บ้างนะสำเนียก ตื่นตัวอย่างนี้บ้างก็จะช่วยให้ นะได้ใช้ชีวิตอย่างฉลาดอย่างเหมาะสม นะมันอาจจะไม่ได้รวยล้นฟ้ามาจากไหนอาจจะไม่ได้ สะดวกสบายเหมือนคนอื่นเขาแต่ยินดีพอใจกับสิ่งที่เราเป็นอยู่นี่ไหมนะภาษาพระเรียกว่าสันโดษเนี่ยนะ นะสันตุฏฐะเนี่ยสันตุฏฐิเนี่ยนะ ความสันโดษก็คือความยินดีพอใจที่ตัวเอง มีตัวเองได้ตัวเองเป็นอยู่เนี่ยนะ นะ แต่มันยินดีพอใจ นะไม่ใช่แค่ยินดีพอใจ นะก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปให้มันเรื่อยๆแล้วก็ยินดีพอใจในความดีงามที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันอย่างนี้นะ อันนี้ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้ายินดีพอใจแล้วก็จมปลักอยู่กับความไม่ได้เรื่องได้ราวอยู่เหมือนเดิมเลย นะความโง่เขลาเบาปัญญาอยู่เหมือนเดิมนะอันนั้นก็ สันโดษก็ใช้ไม่ได้นะกับชีวิตประเภทอย่างนั้นนะ เพราะว่าสันโดษนี่มันแปลว่ามันพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะทำได้แค่ไหนพอใจแค่นั้น นะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันถูกเนี่ยก็จะไม่วุ่นวายอะไรกับใครเขา นะ เพราะฉะนั้นก็มีบุญเก่าหนุนมาพอสมควรแล้วนะเกิดเป็นมนุษย์นะ อยู่ในบ้านเมืองอันสงบสุขพอสมควรเงี้ยนะ พบกับศาสนาที่ นะดึงให้เรามีสติ มีปัญญามากขึ้นอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราไม่ใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตตัวเองเนี่ยถือว่าน่าเสียดาย นะ เราไม่ได้ไปเกิดอยู่ในบ้านเมืองที่เขารบราฆ่าฟันสงครามกลางเมือง อดอยากยากแค้นอย่างเงี้ยนะ นะตอนนี้เราดูที่ประเทศเพื่อนบ้านเรารอบๆตัวเรานะ นะ ลำบากกว่าเราเยอะ นะ ทำมาหากินไม่คุ้มปากคุ้มท้องเงี้ยนะ นะ วิ่งมาทำงานในเมืองไทยนะ นะ ลำบากลำบน นะเขาก็ยังดำรงอยู่ได้นะไปดูอีกหลายประเทศที่เขาเป็นอย่างเงี้ยนะ นะ เยอะแยะมากมายนะเมื่อวานนั่งดูเรื่องพลังงานสะอาด นะ เขาตั้งหัวข้อดีพลังงานสะอาดที่มีสิ่งสกปรกซ่อนอยู่ภายใน นะ อย่างแผงโซลาร์เซลล์เงี้ยนะยี่สิบปีกลายเป็นขยะ นะแล้วขยะพวกนี้ไปไหน เอาไปฝังกลบมีน้อยประเทศมากที่คิดจะคัดแยก แล้วมันก็ทำได้ยากด้วยนะลงทุนสูงนะอย่างเช่นรีไซเคิล นะ ไอตัว โซลาร์เซลล์แผ่นหนึ่งเนี่ย ใช้เงินประมาณยี่สิบดอลลาร์แต่ถ้าไปฝังกลบเนี่ย ใช้เงินหนึ่งถึงสองดอลลาร์นะ นะว่าในทุนก็ไม่อยากจะไปเสียเงินเสียทองมากมายขนาดนั้นนะ นะ แม้ทั้งใบพัดไอตัว นะกังหันลมที่เขาใช้ผลิตไฟฟ้านะใบพัดใช้ใช้ทำจากไฟเบอร์กลาส นะใหญ่โตมโหฬารนะนะที่เราเห็นเขาขนใส่รถสิบล้อลากกันยาวๆนะ พอพังกันมาทำอะไรเอาไปฝังกลบ เพราะมันไม่คุ้มกับการที่จะไปไปรีไซเคิลอะไรเงี้ย นะพลังงานสะอาดนะยังจะมีอีกอะไรอีกเยอะเยอะแยะมากมายนะ ที่มันซุกซ่อนอยู่นะแบตเตอรี่ทั้งหลายที่ใช้กับรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะ พังแล้วจะเอาไปไหนเนี่ย ขยะเป็นเป็นพิษซะด้วยนะเงี้ยนะถ้าไปฝังกลบก็ก่อให้เกิดปัญหาตามมาวันนี้โลกมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเลย นะ ได้อย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งในชีวิตก็เป็นอย่างนั้นนะไม่มีอะไรแตกต่างหรอก เพียงแต่ว่าใครจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ มากกว่ากันนะไม่ต้องอะไรมากเราเห็นไอ้พวก ดาราคนมีสตังค์อะไรทั้งหลายนะโอ้ใช้รถยนต์หรู นะ กระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนม นะขณะเดียวกันเขาก็แลกจากกับความทุกข์อย่างอื่น นะคิดว่าชีวิตจะเลิศหรูมากไปกว่าเรานะ นะ แลกกับชีวิตที่มันยากลำบากในเรื่องอื่นๆนะของเรานี่โนเนมไม่มีใครรู้จัก อยากทำอะไรก็ทำ นุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านไม่มีใครก็สนใจนะ นะ อย่างเป็นพระเนี่ย นะโนเนมไม่ใครรู้จักหลวงปู่หลวงตาเดินอีล็อกก๊อกแก๊กไม่ใครก็สนใจ นะลองมาเป็นเจ้าวาด <laughs> จะรู้ว่าเออมันก็ได้อย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่ง นะเจ้าวาดอาจจะสะดวกสบายมากกว่าแต่ก็ทุกข์อย่างอื่นอย่างเงี้ยนะ นะลูกวัดก็สะดวกสบายอย่างหนึ่งก็ทุกข์อย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่าง อย่าไปคิดว่าใครมันจะ เลิศหรูมีความสุขสบายอะไรมากไปกว่าเราพอๆกันนะนะ เกิดมาในโลกนี้ล้วนแล้วแต่พกเอาความซวยมาพอกันคือยังไงก็ต้องพบกับผลแห่งกรรมที่มันกำลังจะส่งผลเนี่ย นะไม่มีอะไรแตกต่างเลย นะ ต่อให้มีต่อให้มีแต่กรรมดีส่งผลเงี้ย เพราะนะโอ้เกิดมาแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอายุยืนยาว นะไปดูข้อมูลนะ คนอายุยืนยาวไปร้อยกว่าปีสองร้อยกว่าปีก็มีนะทั่วโลกเนี่ยนะ นะถามว่าถามไปถามว่าหน่อยมีความสุขดีไหมอายุต้องสองร้อยปี นะโอ้ยเพื่อนรุ่นเดียวกันตายไปหมดแล้วไม่รู้จักใครเลย คุยกับเขาก็ไม่รู้เรื่องนะคนละเจน นะเขาไปอยู่ในยุคไหนเราก็ยังจมอยู่อดีตอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะ ไปถามด้วยมีความสุขไหมเนี่ย นะพอๆกันนะไม่ได้มีอะไรแตกต่างหรอก นะตายเร็วก็ดีนะตายช้าก็ดีนะถ้ารักษาใจเป็นปกติอยู่ได้ นะ แข็งแรงก็ดีขี้โรคก็ดีดีทั้งนั้นนะถ้าเอามาเป็นเครื่องมือในการที่จะฝึกสติสัมปชัญญะให้แก่ตัวเอง นะรวยก็ดีจนก็ดีนะ รวยก็ทุกข์ไปอย่างหนึ่งจนก็ทุกข์ไปอย่างหนึ่ง นะน้องก็มาสอนตัวเองนะ นะ ไม่ต้องอะไรมากอะสมมติว่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ทรัพย์สินเงินทองมากมาย คิดว่าจะตายดีกว่าชาวบ้านเขาเหรอ ลูกหลานแย่งทรัพย์สมบัติกันจะตายบางทีนะ จะตายก็ตายไปด้วยความทุกข์ไอ้การที่ลูกหลานทะเลาะเบาะแวงกัน อีกคนนึงไม่มีลูกหลานเลยไม่มีใครเป็นห่วงเป็นใยเลยนอนตายอยู่ข้างถนน บางทีคนชนิดนี้มีความสุขมากกว่าที่พวกกูไม่ต้องห่วงใคร ไม่ต้องมีใครมาเป็นห่วง นะ ยังไงก็ตายคนเดียวอยู่แล้วป่วยคนเดียวอยู่แล้ว นี่บางทีมองอีกมุมหนึ่ง บางทีรู้สึกเออมันปลอดโปร่งโล่งเบา สบายมากกว่ากันตั้งเยอะนะ นะตอนนี้เห็นหลายคนเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะ ไม่มีลูก เลี้ยงหลาน นะ คิดว่าหลานจะมาดูแล ถึงวันหนึ่งก็ อยู่คนเดียวนั่นแหละ นะ ตายไปคนเดียวนั่นแหละไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเช้ากัน